ส่วนเรื่องการบริหารจัดการตอนนี้เรื่องที่สลักสำคัญที่สุดเนี่ย ก็ผลักดันออกไปแล้ว เรื่องที่หนึ่งนะคุณณัฐพงศ์
ครับ
ก็คือเรื่อง การเติมเงิน บัตรสวัสดิการ แห่งรัฐของผู้มีรายได้น้อย วงเงินประมาณ 23,000 ล้านบาทนะ แล้วก็โครงการ ร่วมกันจ่าย นะ co-payment ซึ่งเราก็ใช้ชื่อว่าคนละครึ่ง
ครับ
อันนี้มันเป็นคนละครึ่งที่มีอะไรเพิ่มเติมก็เลยเป็นคนละครึ่ง plus
อืม
นะ อันนี้ก็วงเงินก็ 44,000 ล้าน จ่ายสมทบอีก 44,000 ล้านก็เป็น 88,000 ล้าน บวกกับ 23,000 ล้านก็เป็น 103,000 ล้านบาท เม็ดเงิน ก้อนที่ว่าเนี่ยจะมีการจับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนเนี่ย ในช่วง 2 เดือนสุดท้าย ของปี 2568 นะ
68 ครับ
ส่วนเรื่องอื่นที่จะผลักดันต่อไปก็ติดตามกันละกันนะ